อย่าเอาจริงเกินไป โอ้ไม่นะ
โอ้
โอ้ไม่นะ
โทโมดาชิ
บ้าจริงเชียว นี่น้ำตาจะไหลอยู่แล้วนะ เธอทำได้ยังไงนะ เธอทำได้อย่างไร ไม่อยากเล่นบ่อยเกินเดี๋ยวพอคุณทีออนจริงๆแล้วเดี๋ยวไม่มีใครสนใจนะใช่ไหมจ๊ะ
อยากดูไหมคะ มีใครอยากรอดูไหมน่าดูมาก เมื่อวานนั้นนนท์กับสกายก็บอกว่าอยากดูมาก ทั้งแบบสองเรื่องเลย ทั้งแบบของแบบปอนภูวินด้วย แล้วก็ของ Gemini โฟร์ด้วยนะคะ เออเจมีไน
ขอบคุณมากนะ
น์มือสั่นมากอะ
ทำไมจ๊ะ ทำไมมือสั่นจ๊ะ เธอเขินฉันเหรอ ฉันเข้าใจความหล่อเหลาเอาการนี้ มันเป็นธรรมดา พวกคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
โอ้
เยอะฮะ
ถามจริงว่าเขาเขียนบทจากตัวปอนปะ
ผมจะเล่าให้ฟัง
เออ
ระหว่างที่เจมีไนน์ทำอยู่ก็คือว่าตอนที่ผมถ่ายตอนที่ผมเวิร์กช็อปเนี่ยเรื่องนี้
อืม
คือผู้กำกับพี่เอกครับเขาขำตลอดเวลาเลยคือตอนมาตั้งตอนที่ผมเล่นอยู่อ่ะคือผมก็ได้ยินเสียงขำมาจากห้องมอนิเตอร์บ่อยมากเลยคือก็นับถือภูวินนะที่ไม่ขำเลยอ่ะ
เออ
ซึ่งถ้าเกิดแบบโชคดีที่ยังไม่ได้เข้ากับเพิร์ธซานต้าแบบจริงจังเพราะว่าคือถ้าเกิดเข้านี่ผมว่าไม่น่ารอดแน่นอน
เออลอง stopper สักนิดนึง อ่าหรือว่าภูวินเขาแบบชินกับ
มัน so easy ฮะ
อ่า
เรื่องง่ายๆแบบนี้ ฉันคงไม่ต้องพูดเยอะสินะ ได้ไหม นายเก่งมากเลยเมถูคะแนนของนายช่างนำโด่ง
ไม่แล้วเขาใส่ stopper เองด้วยนะคะ
คุณว่าไงนะปังปอน
เฮ้ย2 นาทีเองเลย ฉันแพ้แล้ว ไม่ให้โอกาสฉันได้ชนะบ้างเลย
ครั้งหน้าพี่มินให้ปอนคิดเกมไหม
ผมมากี่ครั้งผมก็เหมือนเดิมนะพี่มิน ไม่เป็นไร ถ้าทุกคนมีความสุขผมโอเค
ไม่ แต่จริงๆแล้วเขาเล่นได้แต่เขาแค่ entertain
Entertaining
ใช่ค่ะ entertain ทุกคนหมดไหมหมดแล้
I'm entertaining you guys.
หมดแล้ว
ว วิ น่าจะครึ่งหนึ่งเลยป่ะ
พี่ชาย
ครับ
อุตส่าห์แก่กว่าแล้วฮะ
ต้องให้ไฟคนแก่บ้าง เราจะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ว่องไวเหมือนเด็กไงนะ เด็ก23 เอง
เขามาเพื่อสร้างตำนานอันไหนของแบบพี่ปอนนะลูก อันนี้ของเจมีไนน์
แต่ของคุณปังปอนนี่หล่อกว่านะไม่ใช่สวยกว่านะ
เอ้ย นี่เขาตั้งใจเรียน
เฮ้ยไม่ต้องปลอบใจก็ได้น้องชาย
นี่เป็นครั้งแรกที่
เฮ้ยอันนี้ใหญ่จังเลยพี่
ชวนมาทำอะไรแบบนี้
หอยอะไรเนี่ยหอยทาก
ชอบหอยใหญ่ๆ
เจมเอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่ด้วย
My mother
Yes
ท่านแม่
โอ้
จะกรุณารับหอยของดิฉันไหม
ตั้งใจทำด้วยกับมือเลยอ่ะอันนี้คือ